สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สี่เดือนหกปีหกแปดนะครับผม สามฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้หกอ่า เมื่อวานนี้ผมให้สองนะครับ ผมเน้นปกติกับ V นะ เมื่อวานนี้เน้นให้สองฮานอยนะ พิเศษไม่มา ปกติก็ไม่มานะ ไปเข้าเป็นสุดท้ายเลย เป็นรอบ V นะ สองหกตรงๆ สุดท้ายเลย รอบสุดท้ายเลยเนาะ แต่ว่าสองก็ยังมาอยู่ มาตามกันต่อครับผม สามฮานอยนะครับ วันนี้ก็ยังจะเป็นตัวเดิมสองตัวเดิม สองตัวเดิมนะครับ ก็จะมี ก็จะมีสองสี สองสีนะ สอง แปด สองเจ็ด สองห้า สองเก้า สอง สองอะไร สองศูนย์ กันสองหนึ่งแล้วก็สองสาม สองต้องมาอีกแน่นอน ต้องมาย้อนหลังอีกแน่นอนสองเนี่ย ขอเน้นปกตินะกับ V เหมือนเดิม พิเศษก็ไปในทุนน้อยๆนะ ไปในทุนน้อยๆ วันนี้ปกติกับ V มากกว่า ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สอง สี่ สอง แปด สอง เจ็ด แล้วก็ สอง ห้า นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ